สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลนะจ๊ะ วันนี้พวกเรา พี่เหมียวเหมียวน้องพกพก and the gang จ้า อยู่กับพี่ซีนิซี่ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราสามเรียกอะไรดีอะสามคนสามตัวหรืออะไร
นี่แหละครับ
<laughs> อยู่ที่งาน Craft Club Festival นะคะ ที่ชั้น สาม ตึก Sunee Tower ของเรานั่นเอง
เข้ากล้องให้พี่
ได้ยินข่าวมาว่างานนี้เขามีทำกิจกรรมค่ะทำกระเป๋า ทำลายที่เราชอบ แล้วเป็นกิจกรรมที่แบบฟรีทุกอย่างเลยนะทุกคน แวะมาทางป๊อปได้เลยนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราจะพามาทำเวิร์กช็อปกิจกรรมกระเป๋าผ้า
แล้วก็โพสเฟซบุ๊ก
ในงาน Craft Club เนาะอยู่ตรงนี้เองทางเข้าเลยนะคะแล้วพาน้องเหมียวไปทำกระเป๋าผ้าด้วย เหมียวทำได้หรือเปล่าอ่ะ ต้องลุ้นต้องลุ้นว่าเหมียวจะทำได้หรือเปล่านะคะอ่ะมาเลยจ้า ตามมาเลยนี่ นี่ค่ะเวิร์กช็อปเราค่ะเวิร์กช็อป
น้ำใด
ดี ไอ วาย Flat Screen นะคะ คือตัวนี้เลย นี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะ
ได้ไหมฮะ
แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเจ้าหน้าที่เนาะพี่ staff อะคอยดูแลอยู่นะคะ
แล้วก็ใส่แฮชแท็ก ครับ C R A F C
อ่ะ เราพาน้องเหมียวเข้ามาข้างในก่อนไหมคะ น้องเหมียวมาลูกมา ให้เหมียวมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่ตรงเดิมมาแหละ
เหมียวมานี่มานี่ พาเหมียวมาก่อน ดูแลน้องเหมียวเท่าชีวิต <laughs> เหมียวมานี่ล่ะ ทุกคนที่มาในงาน Craft Club นะคะ อย่าลืมแวะมาตรงนี้ด้วยว่าตรงนี้เป็นเวิร์กช็อปกิจกรรมฟรีนะคะมาทำกระเป๋ากัน
ไม่ต้องเว้นไม่ต้องเว้น อ่า แล้วก็
นี่อ่า
C L U B
น้องเหมียวก็จะมาทำกระเป๋าร่วมกันด้วยนะคะตรงนี้เอง
สองศูนย์สองห้า
อ่ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องเว้นเหมือนกัน
พี่ staff อยู่ไหนคะพี่ staff อยู่ไหนคะนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ไหนก็ไม่เห็น
พี่ staff อยู่ไหนอะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
อยู่นี่เอง
สวัสดีค่ะพี่ปินใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ปินค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่า คือ ดี ไอ วาย Flag Screen ของ Workshop
ก็คือเราจะมี
ในงาน ใช่
วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยที่จะทำ
ใช่ อันนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋า ตอนนี้เป็นกระเป๋าเปล่า
กระเป๋าผ้าแบบสีขาวเปล่าๆเล่ย
ใช แล้วก็มีกระดานเอาไว้รอง
อ่า
อ่า แล้วก็จะมีกติกานะ
คือ
กติกาคือโพสต์ภาพถ่ายในงานติดแฮชแท็กครับ
อ่าฮะ
ครับขับสองศูนย์สองห้า
อันนี้เราโพสต์แล้วเราโพสต์ทุกวันแล้วแก๊งเราโพสต์อยู่ตลอดเลย
ใช่ โพสต์ได้เลยครับโพสต์แล้วใช่
พอเสร็จแล้วก็จะได้มาทำตัวนี้แบบฟรีเลยนะคะ
ใช
ไม่ได้มี่ค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ
ใช
นะ
่
วันหนึ่งเรามีให้ทำอยู่กระเป๋ากี่ใบ
หนึ่งร้อยใบ
ว้าวเยอะมากเลยนะ
ใช่ แต่วันนี้จะหมดแล้ว
เฮ้ยแบบหมดเร็วมากเพราะว่าเพราะว่าเพื่อน
ใช่ เพราะว่าคนแบบมาทำเยอะมาก
ใช่ยิ่งถ้าแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
แล้วเราก็เลือกสติกเกอร์ได้เลยสามตัว
อ่ะทีนี้เราจะเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะเราจะให้พี่ป๊อกป๊อกกับพี่ซินซี่ช่วยกันทำ อุปกรณ์มีหนึ่งกระเป๋าผ้าสองมีลายที่เราจะเลือกตาม
ใช่ ลายนี้เราก็เลือกเอาได้เลยสามสามลาย
ซึ่งกระเป๋าผ้าของเราจะมีกติกาว่าจะต้องมีอันนี้ด้วยทุกใบ
มีโลโก้งานด้วยหนึ่ง
จะต้องมีโลโก้งานทุกใบนะคะ
โอเค
ไม่งั้นไม่ให้ผ่านเนาะไม่ให้ไม่ให้ออกจากงานด้วยเนี่ยมาเฟียมา
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เราเล่นเราเล่นอ่ะแล้วสำคัญคือต้องมีเตารีดใช่ไหมเตารีดยังไงก่อน
เตารีดใช่ เตารีดมินิมอลมากเลย
ยังไงก่อนพามาทำเราต้องไปตรงนู้นไหมคะ
ก็คือ ใช่ครับ
ไปทำเลยเนาะ เลือกลายก่อนนะ
อ่า เลิกเสร็จแล้ว
อันนี้เลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าบล็อกบล็อก น้องเหมียว เลือกเสร็จแล้วนะ อ่าเหมียวมาลูกมา จริงเลย <laughs> ลำบากน้องเหมียวมากเลยอ่ะน้องเหมียวจะเป็นคนรีดนะคะน้องเหมียวจะเป็นคนรีดเนาะพี่บ๊อกบ๊อกเนี่ยจะเป็นคนคนรีดทั้งสองคนเลย นี่คืออันนี้คือเตารีดเหรอคะ
เตารีด
ใช่เหรอ
แบบ
ไม่ใช่แบบไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นเหรอ
ไม
นี่เตารี่ดเหรอ เก๋มากเลยอ่ะพอเราวางลายอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราเลือกแล้ว
ใช่เราต้อง ให้ตัวนี้ตึงๆก่อนกระเป๋า
อันเนี้ยอันอันนี้น้องเหมียวเลือกอันนี้อันนี้พี่เซนิซี่นะอันนี้น้องบ๊อกบ๊อกเลือกตัวนี้นะคะส่วน่นี้จะเป็นพี่ปินเป็นคนเลือกให้นะอันนี้ค่ะ
อ่า ใช อันนี้ต้องเอาอยู่แล้วทุกคน
เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วขั้นตอนต่อไปคือ
จับเตารีดมาเลยเราดึงอันนี้ให้ตึงแล้ว
จับตัวเลือกอ่ะบ๊อกบ๊อกมาจับตัวรีดมาเอาตัวรีดให้เหมียวเหมียวหน่อย ขนเหมียวจะไหม้ไหมอ่ะ
ไม่
อ่ะให้เหมียวเจิมให้เหมียวเจิมมารีดอ่านี่เหมียวทำมานะนี่นี่เหมียวทำมานะนี่คือฝีมือของน้องเหมียวนะคะวันนี้ อ่าอ่าทีนี้ ฝีมือของน้องบ๊อกบ๊อก
วางทับได้เลยครับ
ต่อเลยค่ะ เตาพอเตารีดมันร้อนแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ละ มันร้อนร้อนไหมลองจับดูให้หน่อยนะ
เราก็คือ ให้เหมียวจับได้ไหมอะให้เหมียวจับ
<laughs> อันนี้เริ่มร้อนแล้ว
แล้วเราก็คือแบบทับลงไปเลยใช่ไหมคะ
เราเราจะทำแบบทับกดไว้ประมาณห้านาที
มันไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไหม้ครับเพราะว่าเตารีดมัน แรงไฟน้อย
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่กดแช่ไว้ประมาณห้านาทีเลย
คือ เราเอาฝั่งเราเอาฝั่งที่แบบว่าไม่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 ลายเยอะนะคะไม่ไม่ใช่คว่ำลงนี้นะเอาตัวนี้ใช่ไหมถึงจะถูก
ใช่
ให้ให้ทับให้ทับไว้ก่อนห้านาท
ห้านาที
ี จากนั้นค่อยแบบรีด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 ใช่ไหมคะ
ไม่รีดเลยเราจะทับอย่างเดียวเพราะว่าตัวสติกเกอร์ข้างในจะได้ไม่เลื่อน
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดเลื่อนแล้วตัวลายข้างในจะยับ
อ่าเทคนิค แล้วคือจับเวลาหรือยังอ่ะห้านาทีใช่ไหม
จับแล้วตอนนี้ประมาณสี่สิบเก้าวินาที
เลิศมากในระหว่างนี้น้องเหมียวเต้นรอก่อนได้ไหม ดึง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 เออ
อันนี้ก็จะอยู่ที่คิวประมาณคิวที่แปดสิบเก้า
ได้อยู่ โว้
ตั้งแต่เช้าคนมาทำเยอะมาก
ที่บอกว่าแบบเป็นร้อยแล้วคือเราเป็นคิวที่แปด่สิบเก้างวดนี้ต้องมา
ใช ใช่ ต้องมาแล้วแปดเก้า
งวดนี้ต้องมาปะล่ะเออแปดเก้าอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่คนไทยนะต่างชาติก็ทำได้เพราะต่างชาติก็มาทำเหมือนกัน
จริงเหรอ นี่คือได้ได้ทุกแบบทุกเพศทุกวัยทุกภาษาเลยใช่ไหม่
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม ซี ซี เข้าไป กดไลค์กดแชร์ก่อนนะ ตัวนี้จะใช้ตัวรีดเปลืองหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาไปเช็คก่อน
แต่เราต้องกดไว้ด้วยนะ กดไว้ตลอดเพราะว่าใช่
ต้องกดไว้เลยเหรอ
เพราะว่าเตารีดนี้มันจะไม่เหมือนเตารีดที่บ้านเตารีดที่บ้านมันจะ
ไม่เหมือนยังไงอะคะ
มันจะ ไฟแรงกว่า
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นเตารีดที่แบบไฟน้อย แต่เราก็เลยต้องคอยกดไว้ด้วย
คือมันก็ไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็มีอันตรายก็คือมันก็ยังร้อน
อ่าฮะก็ต้องระวังถ้าแบบน้องๆมาทำกิจกรรมอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบดูแล
ใช่ ก็จะมีพี่ๆสตาฟคอยดูแลอยู่
เป็นพิเศษก็จะก็คือพี่ปินคนสวย ใช่ไหมคะที่คอยดูแลอยู่ <laughs> พี่ปินคนคูลพี่ปินคนชีคนคิว
อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นผลงานที่เราทำเอง
ใช่ไหม แต่บางทีลายมันใหญ่อ่ะแล้วแบบว่าเตารีดมันไม่แบบมันไม่ครอบคลุมลายอ่ะ
เราต้องทำครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราก็ค่อยผัดไป
หรอตอนนั้นก็ทำอันนี้ไปแล้วอ่ะ เราจะแบ่งเตารีดให้น้องก่อนไหม
ได้ครับอันนี้นี่ฮะ
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะใส่ให้
ก่อนทำเราต้องวางโทษนะครับ เราต้องเอามาวางตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ตอนนี้เราแบบว่า
อ่ะน้องจะวางตรงไหนอ่ะเรียงให้พี่เขา อ่ะน้องเรียงน้องเรียงน้องเรียงให้พี่เขา
ทำไปแล้ว ผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะพี่ปิน
ห้านาทีแล้วครับ
อันอันนี้พี่พี่ซินิซี่จะแบ่งเตารีดให้น้องนะคะนะคุณแม่
เอาไว้เอาไว้อย่างนี้
ทำทำไปพร้อมกันเลย
นาทีแล้วนะ
พี่ของพี่บ๊อกบ๊อก ของของของพี่บ๊อกบ๊อกกับ
ทำยังไง
กับน้องเหมียว
วางไว้เฉยๆเหรอ
วางไว้เฉยๆห้านาทีค่ะอันดับแรก แล้วคือเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันแบบลายมันติดแล้ว อันนี้คือติดหรือยังเอ่ย
อ่าอย่างถ้าเกิดตัวที่มันเหมือนมันจะเริ่มที่จะติดแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ยกขึ้นมาดูว่าแบบ
ยกได้เหรอ
ตัวสติกเกอร์มันเริ่มติดหรือยัง เราก็ ลองแกะดูก่อน อ่า ถ้ายังไม่ติดก็คือเราจะกดต่อ เพราะว่าถ้าเกิด ตัวลายใหญ่อะมันอาจจะใช้เวลานิดนึง
อ่าร้อนร้อน อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ เฮ้ยนี่กำลังจะได้แล้วนะ
ใช่
แต่ว่ามันยังไม่ทั่วถึง
ใช่ เพราะมันเป็นตัวใหญ่
จำได้อยู
มันต้อ่งรอ มันต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็มานั่งฟังเพลงชิลๆรอ
ประมาณ ประมาณสิบนาทีแหละ อันนี้บล็อกแบบว่าบล็อกไว้เล่นกับน้องเหมียวแล้วนะ นี่น้องเหมียวออกงานครั้งแรกเหมียวเหมียวตื่นเต้นไหมคะ
นานอยู่ครับลูกค้าประมาณสี่นาทีได้
เหมียวตื่นเต้นมากเลยนี่ออกงานครั้งแรกทำกิจกรรมครั้งแรกเลยนะเหมียวไม่เคยทำมาก่อนเลยนะตัวเนี้ยไม่ว่าทำกิจกรรมกับน้องด้วย
งานบุ๊กแฟร์เราจะได้เจอน้องไหมเอ่ย
นางบุ๊กแฟร์ต้องได้เจอน้องเหมียวสิน้องเหมียวชอบอ่านหนังสือเลยนะ
สวัสดีครับ ร่วมกิจกรรมไหมครับ
บุ๊กพาราได
อ๋อ อันนี้ติดแฮชแท็กได้เลยนะครับ
ซ์ น่ารักมากเลย
แฮชแท็กอ่า
ช่วงนี้ขนฟูนะช่วงเนี้ย
ครับขับสองศูนย์สองห้าครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้ไปปัด
แล้วก็แฮชแท็ก Sunee Tower ครับ
ปัดขนไม่ค่อยได้ไปแปรงขนแถวบ้าน
ตัวเล็กก็ได้นะครับ
ค่ะ นี่ทุกคนอย่าลืมนะคะแวะมา
ผมขอยัดขยับนิดนึงนะ
ในระหว่างในระหว่างรอลายมาติดผ้าใช่ไหมนี่
ซี แอล ยูบี ครับ
กิจกรรมวันนี้นะคะเขาเรียกว่า
สองศูนย์สองห้านะครับ
Workshop ดี ไอวาย Flag Screen นะคะ
แล้วก็แฮชแท็กอีกตัวหนึ่งคือ Sunee Tower ครับ
ซึ่งเราก็จะ เอาลายมาสกรีนกับกระเป๋าแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างนะ
อันนี้เว้นเว้นกันด้วยนะครับ
นี่สวยมาก
โอเคครับ
นี่นะคะนี่ สวยมากเลย มันจะเป็นลายในงาน Craft Club ของเราเองค่ะ อันเนี้ย แล้วคืออันเนี้ย เขาเป็นกิจกรรมให้ทำฟรีเลยนะคะ ไม่ได้เสียเงินอะไรสักบาทเลย พอทำเสร็จแล้วใช่ปะ เราก็เอากลับบ้านได้เลยนะ เนี่ยเอากลับบ้านได้เลยจ้ะ เป็นของเราเองเลย
ไม่เว้นครับ Sunee Tower
ลายที่เราทำเอง เลือกเองทุกสิ่งอย่าง
ได้ครับจะใส่แคปชั่นเพิ่มไหม
แต่ว่า อะไร
พวงกุญแจซื้อแล้ว
พวงกุญแจ
ไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรอันเนี้ย
พวงกุญแจเรามีขายในงานนะเนี่ย
แล้วก็เลือกได้สามตัวนะครับ
แล้วตอนนี้ให้เราบอกว่ามากดไลค์กดแชร์
สติกเกอร์ก็จะเป็นตัวใหญ่สองตัวตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็มีตัวนี้ด้วย
กดไลค์กดแชร์เพจสุนีในงาน Craft Club ก่อนนะ ให้มาทำกิจกรรมกับเราตรงนี้นะคะ
อันนี้เลือกได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วแล้วก็นั่งรอก่อนก็ได้เพราะว่า
ซึ่งเราจะเปิด สิบเอ็ดโมงสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะคะ
รอเตารีด นะเฮีย
เปิด สิบเอ็ดโมงนะ ถึงประมาณ หกโมงเย็น
อันนี้ลงชื่อหรือยังครับลงชื่อให้ด้วยนะครับนี่ครับ
หรือจนกว่า กระเป๋าจะหมดโควต้าในแต่ละวันนะคะ ซึ่งก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ประมาณ หกสิบถึงร้อยใบ ประมาณนี้แหละแต่วันนี้คนเยอะก็เลยให้มาร้อยหนึ่งเราอ่ะเป็นคิวที่แปดสิบเก้า แล้วของน้องอ่ะเป็นคิวที่เก้าสิบนี่ไงคิวเก้าสิบ คิวเก้าสิบเอ็ดกำลังรอกำลังแบบ เลือกลายอยู่
ไว้ไหนไว้นี่เหรอ
เลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ของบ๊อกบ๊อก ของบ๊อกบ๊อกน่าจะได้แล้วนะของบ๊อกบ๊อกอ่ะ
ตัวอย่าง
ดูสิมันไม่โล่งเลยอ่ะ
มาดูหน่อยสิ
มันยังเหลืออยู่ตรงนี้ ฝั่งนั้นน่ะ
นี่ไงได้แล้วนิดนึงแต่ว่าต้องเอาแบบความร้อนใส่เข้าไปหน่อย เราอยากให้มันเร็วๆอ่ะเพราะว่าแบงค์ชาร์จได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เราเกลียดรออ่ะ เธอมันเป็นงานศิลปะนะเราต้องแบบ ใจเย็นรอคอยนะ
อันนี้ครบแล้วยังครับ
เราเป็นคนที่ใจเย็นมาก
ใช่ งานศิลปะทุกอย่างอ่ะ
คนสวยคนสวยเลือกได้หรือยัง
ใจเย็นขึ้น
ถูก
ตอนนี้ตอนนั้นว่างแล้วนะครับ
เป็นคนที่แบบว่ารอคอยอะไรได้ เป็นใจเย็น จะใจร้อนไม่ได
มีป้ระโยชน์หลายทางเลยค่ะ
งานศิลปะมันจะฝึกเราตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่เรานั่งทำกันอยู่
เตารีดตัวนี้มันมันแรงกว่าตัวเดิมไหม
เราก็ฟังเพลงเพราะๆไปเพราะว่าในงานเนี่ยเขาจะมี
มันแรงกว่าตัวนั้นใช่ไหม
มีวงดนตรี มาร้องเพลงแบบสดๆทุกวัน ช่วงเวลาประมาณเนี้ยแหละ ประมาณแบบสี่โมงประมาณสี่โมงเป็นต้นไปเงี้ยก็จะมีแบบนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังด้วย ก็ฟังก็นั่งฟังเพลงไป ในระหว่ รอเราก็จะจะหลับรอก็ได้เนาะ
อ่าอันนี้ต้องโพสต์ภาพใน Facebook นะครับเปิดสาธารณะแล้วก็ติดแฮชแท็ก
แต่ก็ต้องอย่าเผลอเอาหน้าไปแนบเตารีดนี่ไม่ได
เดี๋ยวของน้องด้านนู้น้อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งนะเอาตัวใหญ่ก็ได้ครับ
ได้แล้วเหรอคะ ทำไมของน้องเร็วจังเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไป
ควรปล่อยให้เย็นแล้วก็ค่อยๆลอก มันจะมีเทคนิค
ก็มีเทคนิคน
เดี๋ยวด้านนู้นได้เลยนะครับ
เทคนิคใหม่แล้ว
ะ ปล่อยให้เย็นแล้วค่อยๆลอกแต่ของเราอ่ะหน้ามาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
อันนี้โพสต์ภาพ ก่อนก็ได้ฮะใช่
เรายังไม่ได้
เอ๊ะเตารีดไม่ร้อน
ครับ
เลย
หรือเปล่า มันจะเปื่อยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะต้องมีเทคนิคอ่ะ เราเพิ่งได้สองอันเองอ่ะเธอ เนี่ยยังไงก่อน อะ ลาย ต้องไปลายที่สี่นะเนี่ย
ครับเนี่ยด้านนู้นเลย
ขอลอกดูก่อนได้ไหม
โอเคฮะระวังระวัง
กล้องมาดูกล้องมาดูเราทำสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ของพี่ เอ็ม ซี Missy นะคะ เฮ้ย เอ็ม ซี Missy จ้าฝีมือฉันเองจ้านี่ ยังไงล่ะยังไงล่ะ จัดไปหนึ่งลายสิจ้า พี่บอกบอกว่าไงบอกบอกอะไรของบอกบอกนะขอดูก่อนนะบอกบอกได้ยัง บอกเอ้ยบอกบอก บอกบอกมาแล้วจ้าบอกบอกเฮ้ย
เอ สดใส
ลายบล็อกบล็อกคือเลิศคือดีคือสวย ว่าปะ
เสร็จก่อนแล้วนะคะ
ทำไมคิวที่เก้าสิบเสร็จก่อนแปดสิบเก้า
อะไรฮะ
เอาไงก่อนเฮ้
ใช่
ยสวยมากเลยค่ะ
อ่านภาพลงไปก่อนประมาณสองนาทีแล้วก็ค่อยแบบ
น่ารักไม่เห็นไหมเนี่ยน้องๆเด็กๆก็สามารถทำได้นะคะก็มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคอยแบบดูแลให้น่ารักมากเลยนะคะขอบคุณนะคะลูก
ค่อยๆกดไปมันรีดผ้าเลย
มาทุกวันนะให้มาทุกวันนะทำกิจกรรมทุกวันเลย เราอ่ะจะได้กี่โมงก่อน อันเนี้ย <laughs> นี่นะ
พอหรือยังครับ
อันเนี้ย อันนี้เขาก็มีน่าจะมีขายเนาะเตารีดแบบเนี้ย ถ้าเราจะไปทำเองที่บ้าน แต่คือ พูดถึงว่าถ้าจะซื้อทำเองอ่ะมัน มันจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหม
กะเพราหนึ่งใบซื้อของไม่หมดมันก็ไม่คุ้มเท่า
แล้วก็เลือกได้สามชิ้นนะครับ
เออใช่
ไหร่นะคะมาทำฟรี
ตอนนี้เตารีดว่างอยู่นะ
จริง มาทำตรงนี้กับเราดีกว่าเพราะว่าแบบเขาทำเป็นพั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 นใบเลยกระเป๋าอ่ะ
เปิดสาธารณะด้วยนะครับ โอเคลงชื่อนี้ให้ด้วยนะครับ
แล้วแบบได้ยินข่าวแว่วๆว่ากิจกรรมแบบเนี้ย มันจะมีขึ้นอีกนะ
จัดอีกใช่ไหมคะ
ในงานบุ๊กแฟร์สัปดาห์หนังสือครั้งที่สิบสี่ที่ตึกสุนีวันที่ยี่สิบห้าตุลาถึงวันที่สองพฤศจิกา นะ มันก็จะไปทำ ไปทำแบบนี้ได้อีก
เดี๋ยวพี่บอกบอกมาเล่นอีก
ต่อยอดเขาเรียกว่าต่อยอดไป
แฮชแท็กอะไรหรือเปล่า
บอกชอบมากเดี๋ยวพี่บอกบอกมาเล่นอีก
มาอีกนะเนี้ย เตารีดเราก็น่ารักมากเลย ว่าเทคนิคเทคนิค ของคุณแม่คิวที่เก้าสิบมาใช้ไหมปล่อยให้มันเย็นปล่อยให้มันเย็น
เรารีดให้มันร้อนแล้วปล่อยให้มันเย็นใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าปล่อยให้มันเย็น
เออทำไมรอบนี้มันเร็ว โอ้ยไม่ได้นี่ไม่ได้เลย ไปได้ของพี่ป๊อกป๊อกได้ยังคะ มาให้ป๊อกป๊อกดูซิ
ตอนนี้ว่างอยู่ครับ
เหมียวแบบ enjoy music มากเลยอ่ะ น้องเหมียว enjoy music มากเลยอ่ะฟังเพลงแบบว่า
ครับ อันนี้โพสต์ภาพหรือยังครับ
โยกตามไปด้วย เฮ้ย
อันนี้ติดแฮชแท็กให้ผมหรือยัง
พี่ป๊อกป๊อกได้แล้ว ได้ชื่องานมาแล้วจ้า เอาท่านประธานมาท่านประธาน
อ่าจะเป็นครับขับสองศูนย์สองห้านะครับ
สวัสดี
ใช่ครับ แก้โพสให้หน่อยนะครับ
ท่านประธานเอส เอฟ Cinema ชั้นสี่ Sunee Tower นะคะวันนี้ขอยินดีขอต้อนรับเลยนะคะท่านประธานก็มาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยนะ ช่วงนี้ เอส เอฟ Cinema หนังดีเยอะมากเลย
อย่างเช่นเรื่อง
สิงหาคมนี้สิงหาคมนี้วันแม่สิบสองสิงหาโอ้โหดาบพิฆาตอสูรโอ้โห พาแม่มาดูดาบพิฆาตอสูรกันเลยอ่ะสิบสองสิงหาเนี้ย พูดเลย แล้วคือแบบซูเปอร์แมนก็ยังอยู่ Fantastic Four ยังมาอยู่นะ Jurassic World ยังไม่ออกเลยตอนเนี้ยคายโอก็ยังอยู่ โหหนังแบบหนังดีเยอะมากจริง
แก้แล้วเหรอครับ
เอส เอฟ Cinema นะคะ
แก้แล้วก็ลอง refresh ดูก็ได้ครับ
ส่วนน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นักเรียนนักศึกษานะคะก็มีโปรโมชั่น
ครับผม
ดูหนังราคาหกสิบเก้าบาทนะให้มาสมัครสมาชิกที่เคาน์เตอร์ เอส เอฟ นะคะ
อันนี้เลือกสติกเกอร์เราก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอเตารีดด้วยนะ
ค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทเองดูได้เป็นปีเลย โอ้ยโปรโมชั่นสมัครฟรีเลยนะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ
เลือกได้สามตัวนะครับสติกเกอร์
น้องน้องเหมียวเป็นนักเรียนไหม นี่
นี่ครับลูกค้า
เหมียวก็จะไปสมัครฟรี ดูหนัง เอสเอฟราคาหกสิบเก้าบาทสมัครสมาชิกฟรีดูได้เป็นปีดูหนังได้หกสิบเก้าบาททุกเรื่องทุกรอบเลยว้า
ลงชื่อให้ผมด้วยนะครับ นี่ลงชื่อให้ด้วยนะครับ
ว อ้าวเราเลยไม่ได้ลงชื่ออีกเหรอ ได้ละไม่ได้ไม่ได้ตามขั้นตอนเราต้องมาลงชื่อด้วย อ่าพี่ป๊อกป๊อกดูซิว่าลายเราได้ยัง เร็วๆมาดูเร็วกล้องมาดูเร็วเราสำเร็จไหมเราทำสำเร็จไหม ในระหว่างที่เราลงทะเบียนอยู่นะจ๊ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ลูกค้ารอด้านนู้นเลยได้นะครับ
เอาขายังไม่ได้เหรอ
ครับแล้วก็แฮชแท็กอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นแฮชแท็ก Sunee Tower ครับ
<laughs> ขาจะหลุดแล้วใช่ไหม
ภาษาอังกฤษนะครับ
เฮ้ยจะสำเร็จแล้ว
ครับผม
ภารกิจของเราจะสำเร็จแล้วนะคะ
เปิดสาธารณะด้วยนะครับ
เฮ้
ขออนุญาตนะครับ
ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อได้แล้ว
เย้ บล็อกบล็อกก็ดีใจมากเลย และนี่คือผลงานของพวกเรา ชาวเดอะแก๊งเหมียวเหมียวและบล็อกบล็อกค่ะ นี่ นี่ ของไว้เลย น้องเหมียวดูสิน่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหม มันทำง่ายมากเลยจริงๆนะเพราะเรามีอุปกรณ์อะไรแบบครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วกระเป๋าใบนี้
นี่ครับ เลือกสติกเกอร์ได้สามตัวนะครับ
เราสามคนก็จะเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้ เราจะแบ่งกันใช้ พี่บ๊อกบ๊อกจะใช้กระเป๋าวันจันทร์วันอังคารเหมียวจะใช้วันพุธวันพฤหัสส่วนพี่ซีซีจะใช้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ขอใช้สามวันเนาะ
เลือกสติกเกอร์ได้สามตัวนะครับ
นี่ ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วแก๊งของเรา ดีใจมากเลย อย่าลืมแวะมากันนะคะทุกคนค่ะที่นี่งาน Craft Club Festival ที่ตึกสุนีทาวเวอร์จัดที่ชั้น
ครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ
สาม นะคะ
เลือกสติกเกอร์ได้สามตัวนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสิงหาคมเลยสำหรับกิจกรรมทำกระเป๋าแบบนี้เวิร์กช็อป DIY
ใช่ครับ อันนี้อาจจะต้องรอเตารีดสักครู่นะครับ
Flat Skin กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนแบบนี้นะคะ
ตอนนั้นว่างอยู่นะครับเตารีด
เราก็มีทุกวันเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง จนถึง หก โมงเย็น มีจำนวนจำกัดประมาณวันละ หกสิบ ใบเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะ
หมดก่อนคือปิด
พูดเลย วันนี้พวกเราไปก่อนแล้ว น้องเหมียว น้องเหมียวทำกระเป๋าเลย นี่ วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะคะ กับผลงานเราเอง บ๊ายบายได้เจอกัน ขอบคุณพี่ปิ้นด้วย